ยิ้มที่ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ยิ้มให้โลก ให้โลกยิ้ม Powering the future Empowering the people ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำ จากการทำหม้อห้อมมัดย้อมบ้านป้าเงี่ยมนะฮะเดินทางมาไม่ถึง 15 นาทีเข้ามาในตัวเมืองจะถึงนี่ฮะ คุ้มวงบุรี คุ้มในอดีตเนี่ยเขาแปลว่าเป็นเหมือนวังของเจ้าเมืองในอดีตประมาณนี้นะฮะเขาเล่าว่าการก่อสร้างคุ้มวงบุรีเนี่ยมาจากแม่เจ้าบัวถานะครับซึ่งเป็นชายาคนแรกของเจ้าเมืองคนสุดท้ายของจังหวัดแพร่ท่านทรงมีลูกบุญธรรมนะครับชื่อว่าเจ้าสุนันตาแล้วก็ได้สั่งให้สร้างคุ้มวงบุรีหลังนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นของขวัญในงานอภิเษกสมรสซึ่งสีชมพูที่เลือกเนี่ยเป็นสีที่แม่เจ้าบัวถาท่านชอบมากๆนะครับให้ก่อสร้างขึ้นมาโดยใช้ไม้สักทองทั้งหลังเลยเป็นไม้สักทองที่ดีที่สุดในจังหวัดแพร่การก่อสร้างและรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในไปดูกันไป ที่นี่เนี่ยเป็นการก่อสร้างแบบล้านนานะซึ่งก็ประยุกต์ผสมผสานกับสไตล์ตะวันตกตะวันตกยังไงให้ดูตรงนี้ เนี่ยเป็นลายฉลุไม้เขาเรียกว่าลายขนมปังขิงซึ่งฮิตกันมากๆในสมัยช่วงรัชกาลที่5รัชกาลที่6อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับก็จะเก็บค่าเข้าชม30 บาทข้างในเนี่ยจะจัดแสดงเรื่องราวของใช้ของเจ้านายในอดีต โห คือสภาพของที่นี่อย่างที่ผมบอกไปว่า124 ปีแต่ว่าทุกอย่างยังคงสมบูรณ์มากๆไม้เพดานสูงเนี่ยเพดานสูงแบบนี้เนี่ยมันเป็นสไตล์แบบตะวันตกอย่างที่ผมบอกไปอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างนี่คือของแท้ของจริงในสมัยอดีตที่เขามีการใช้ชีวิตประจำวันจริงๆและทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือไม้สักทองทั้งหมดนะแล้วไม่มีการตอกตะปูสักตัวใช้วิธีการเข้าลิ้มไม้แบบตอกให้มันยึดเข้าหากันแต่ยังคงสมบูรณ์แบบ แล้วก็สวยงามได้เหมือนในอดีตจนถึงปัจจุบัน เราหาดูไม่ได้แล้วนะในปัจจุบันเนี่ย จากคุ้มวงบุรีนะครับนั่งรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเราจะมาถึงวนอุทยานแพะเมืองผีที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่โด่งดังมากๆและเขาก็เล่ากันว่าจากนักธรณีวิทยาที่นี่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมันนานกว่า2 ล้านปีแล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยมันเกิดการกัดเซาะของดินหินและทรายจนเกิดเป็นรูปร่างต่างๆแล้วแต่ผู้คนจะจินตนาการแต่สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านเขาเล่าต่อๆกันมาเขาเล่าว่ามีย่าคนหนึ่งชื่อว่าย่าสุ่มนะครับเขาได้ต้องการเนี่ยจะหาของป่าอย่างหน่อไม้ป่าก็เลยทำการเดินเข้าป่าไปแต่เดินเข้าป่าไปแล้วเนี่ยกลับไม่ได้เจอหน่อไม้เขาไปเจอกับถุงเงินถุงทองซึ่งเล่าว่าเทวดาในป่าเนี่ยตั้งใจจะนำมาโชว์ให้ได้เห็นยาสุ่มเห็นดังนั้นว่าโอ้โหเจอเงินเจอทองเลยใส่ขึ้นหาบจะเดินออกมาจากป่าแต่ก้าวเท้าเท่าไหร่ก็เหมือนก้าวกลับหลังออกจากในป่าไม่ได้จึงตัดสินใจวางถุงเงินถุงทองนั้นทิ้งไว้แล้วเอาไม้ในป่าเนี่ยต่อกันเรียงกันเพื่อหาทางออกจากป่าพอเดินออกจากป่ามาได้มาเล่าให้กับเพื่อนฟังว่าเฮ้ย ไปเจอถุงเงินถุงทองในป่าที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้มาเข้าไปดูด้วยกันไหมพอเพื่อนๆเนี่ยตามเข้าไปดูด้วยกันกลับพบว่าถุงมันหายไปหมดแล้วไม่มีเงินไม่มีทองเหมือนเทวดาตั้งใจแต่พอมองไปรอบๆเนี่ยกลับพบว่ามีรอยเท้าหนึ่งที่เดินไปที่ไหนสักแห่งก็เลยตัดสินใจเดินตามไปก็กลับมาเจอที่นี่ฮะวนอุทยานแพะเมืองผีซึ่งแพะเมืองผีเนี่ยหลายคนก็งงว่าเอ๊ะ มันมีแพะเหรอหรือมันเป็นเมืองผีหรือมันเป็นอะไรซึ่งแพะภาษาถิ่นแปลว่าป่าละเมาะส่วนผีเนี่ยก็เป็นภาษาถิ่นอีกเช่นกันแปลว่าที่เงียบวังเวงโอ้โหแบบมันเงียบวังเวงไม่มีคนก็เหมือนเป็นป่าละเมาะที่เงียบ แต่พอมองดีๆเนี่ยเป็นที่ที่สามารถศึกษาในด้านธรณีวิทยากับเด็กนักเรียนนักศึกษาเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูข้างในนะว่ามันจะมีรูปร่างอะไรแตกต่างจากที่เราเห็นจากข้างหน้าบ้างไปดูกันไป นี่มาถึงตรงนี้นี่เหมือนมีทางเดินให้ชี้ตรงไปสักอย่างเดี๋ยวเดินเข้าไปดูน่าจะเป็นถ้ำแน่เลย โอ้ต้องเป็นอะไรอะเนี่ยไหนดูหน่อยสิ โอ้ โห ทางตันไปที่อื่น เที่ยวไม่ซ้ำทางสัปดาห์นี้กับจังหวัดแพร่และผมโจอี้จบลงแล้วนะครับวันนี้ผมเดินทางในจังหวัดแพร่ด้วยกันถึง6สถานที่บางคนคิดว่าจังหวัดแพร่อาจจะเป็นจังหวัดเล็กๆทางภาคเหนือแต่พอได้มาสัมผัสบรรยากาศจริงๆมันเต็มไปด้วยเสน่ห์และสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่หลายคนนั้นยังไม่เคยได้เห็นอย่างที่ผมได้มาเห็นในวันนี้มานั่งดูดีกว่าว่าค่าใช้จ่ายวันนี้เนี่ยเท่าไหร่กันบ้างเอาขึ้นมาเลยฟุ๊บ จะเห็นว่าค่าเข้าสถานที่ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เสียเงินสักเท่าไหร่ ถ่ายรูปสวยๆ แต่ว่าก็จะมีเรื่องของผ้ามัดย้อมที่เราได้ของฝากกลับบ้านไป ราคาน่ารักมาก แต่ถ้าอยากตามรอยแบบที่ผมมาเที่ยวในวันนี้จังหวัดแพร่ขึ้นเลยฮะ QR code ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ จะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทาง ถ้าสแกน QR code ไม่ทัน ก็ search ใน Google ได้ว่าเที่ยวไม่ซ้ำทาง สามารถไปกดติดตาม กดดูย้อนหลัง หรือว่าอยากเข้ามาคอมเมนต์ ชักชวนไปเที่ยวจังหวัดไหนเพื่อนๆก็แนะนำกันเข้ามาได้ ในสัปดาห์หน้าผมโจอี้และเที่ยวไม่ซ้ำทาง จะพาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามให้ดี ห้ามพลาดสำหรับสัปดาห์นี้ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ขอขอบคุณ 7-Eleven King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.